เวลาเราถ่ายรูปเราต้องหามุมหาอะไรอีก พรพิมลห้วยหงทองชื่อเล่นชื่อหมิวนะคะ ยุบโหนกนะคะ ตัดกราม V-line ค่ะ เพื่อที่จะลดขนาดของใบหน้าให้ดูดีขึ้นเรียวขึ้นนะคะ คนทักก็จะส่วนมากจะบอกว่าใบหน้าเนี่ยจะค่อนข้างกว้างนิดนึงนะคะ เราก็เลยอยากจะมาเสริมความมั่นใจของเราในตรงนี้ค่ะ เรื่องถ่ายรูปเป็นหลักเลย เวลาเราถ่ายรูปเราต้องหามุมหาอะไรค่อนข้างเยอะเนาะก็จะเลือกรูปสักใบได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราทำตรงนี้คือมั่นใจว่าหลังจากที่ทำการถ่ายรูปน่าจะง่ายขึ้นเขาให้รายชื่อวิสัญญีแพทย์มาค่ะแล้วก็มั่นใจตรงนี้ค่ะ ที่เลือกที่นี่ก็เพราะว่าดูจากรีวิวหลายๆที่ค่ะ แล้วก็ YouTube แล้วก็รีวิวของโรงพยาบาลค่ะ มั่นใจหนึ่งในตัวคุณหมอ 2 ก็คือมีเทคนิคพิเศษนะคะ ที่ตัดกรามได้ชิ้นใหญ่นะคะ ก็เลยสนใจที่นี่ค่ะ ติดตามหลังผ่าตัดด้วยนะคะกำลังจะขึ้นห้องผ่าตัดแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ยุบโหนกตัดกราม V-line ค่ะ 1 เดือนครึ่งค่ะ หน้าเล็กลง ถ่ายรูปง่ายขึ้นทำออกมาแล้วดูธรรมชาติ หน้าดีขึ้น เวลาถ่ายรูปก็ดูแบบ soft ลง หน้าหวานขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ รู้สึกเหมือนกับได้หน้าใหม่ น่าจะมาทำตั้งนานแล้ว <laughs> ค่ะ 7 วันแรกต้องประคบเย็นนะคะ กินยาตามแพทย์สั่งนะคะ ติดตามผลการรักษา เช่นเรามีอาการผิดปกติอะไรไหมแล้วผลข้างเคียงมีอะไรบ้าง เราจะแก้ปัญหาเบื้องต้นยังไงนะคะ เขาก็จะประสานงานตรงนี้ให้เรา เพราะฉะนั้นก็สบายใจตรงนี้ได้ อยากหน้าสวย หน้าเรียว หน้าวีต้องมาที่เลอลักษณ์ค่ะ